ลำดับต่อนนี้ไป จะได้เทศนาในกัสสปะสังยุตสี่ อันมีมาในสังยุตตานิกายสืบต่อไป
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติ เป็นทิกาสาอาราเมอาหังภิกขเวยาวะเตวะสกายกะยะคามิ เว วิวิเจตวา กาเมหิวิจาอนุสะเลหิธัมเมหิ สาเวตากังสาวิจาลังวิ เวเวกาจังปิติสุขังปัจจญาณังอุปาสาโอปาสัมจาวิหารติติ สา ทะโวฟังลาสาปุริสาตังลายกาถาบาตนว่าเอวเมสุตังนี้เป็นต้นแห่งสูตรอันชื่อว่ากัสสปะสังยุตตสูตรอันมีมาในนิทานวักสังยุตตานิกายตามดังคาตนชื่อว่าอานนตาหากได้สดับรับฟังมา อาทิเตกาเลในกาลสมัยยาคาบหนึ่งพระคาวาอันว่าสาปัญญูพระพุทธเจ้า แห่งเล่ากำลังสถิตสำราญโดยอิริยาบถอยู่ในวิหารเจตวันนาอารามของนายอานันทปิณฑิกัสสมหาเศรษฐี อันมีจิมกายเมืองสาวัตถีราชธานีนั้นแลในกาลเมื่อนั้นสาปัญญูเจ้า ก็ได้เรียกหามายังภิกขุตั้งหลายมาแล้วก็ตรัสเทศนาสำแดงยังธรรมเทศนาอวดอ้างยังพระมหากัสสปะเถรเจ้าว่าเป็นผู้สมาธาเป็นผู้เถิง จายาและอาภิญญาตั้งหลายและได้รับโอ งค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพุทธวาจานากถาบาลีว่าอาหังภิกขเวยาวะเตวา อากากามีดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายในกาลเมื่อใดพระตถาคตาวังว่าการสงบจากกาม มาตั้งหลายและกุศลธรรมแล้วและถึงปัจจญาณิติตาวิจาราภิติ และสุขอันเกิดอันแต่วิเศษแม่นว่าพระมหากัสสปะก็เข้าชายานใดสันใด สันเดียวเหมือนกันแลดูลาภิกขุตั้งหลายในกาลเมื่อใด เล่าตาถากาตาวางว่าพอสงบลำงาบแล เวตากาวิจาลาเสือได้แล้วก็เข้าถึงตุติยญาณมีความผ่องใส แห่งจิตอยู่ภายในเป็นธรรมอันยิ่งหากเกิดขึ้นบ่มีวิตกาบ่มีวิจารปิติ มีปิติและสุขอันเกิดแก่สมาธิแม้นว่ากาสปากันก็เข้าตุติยาได้สนันแลดูลาภิกขุตั้งหลาย เมื่อใดเราตาถากาตาวางว่าพอความเสียจากปิติใดก็เป็นผู้มีความอุเบกขามีสติสัมปชัญญะและสักเวยสุขโดยนามกายและเป็นถึงตา ตติยาจยานและพระอริยเจ้าตั้งหลายหากได้สังเสริญตีได้ยังชยานนี้แลเป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ แม่นว่าพามหากัสสปะก็วางข่าวตติยชยานใดสันเดียวเหมือนกันแลดูลาภิกขุตั้งหลายในกาลเมื่อใดเราตถาคตาหวังว่าเพาะมากา มาละเสียอย่างความสูงและตุงใดได้ดับเสียอย่างโส มานาสาแต่ก่อนได้แล้วก็จึงได้จตุทายานที่บ่มีสุขบ่มีทุกข์มีอุเบกขาเป็นเหตุมีสติบริสุทธิ์ดี แม้นว่าพระมหากัสสปะก็หวังว่าจตุทายานในสนานเหมือนดังพระตถาคตาและดูลาภิกขุตั้งหลายเมื่อเราตถาคตาหวังว่าพอได้กล่าวล่วงพ้น โลปาชยานแม้นว่าดับเสียอย่างปฏิตญาณและก็ได้บ่ใส่ใจถึงนามานามาตาสัญญาและโดยประการสันโดยประการตั้งหลายตั้งมวลก็เต้ากาอากาสยตายตานาชยานและอันมีอาลามาเป็นอากาศบ่มีเสียงความสูงดังนี้แล้ว กัสสปะก็หวังเข้าอากานาอากานาจตนะชยานสันเดียวเหมือนดังตถาคตาแล้วว่าดูลาภิกขุตั้งหลายเมื่อเราตถาคตาหวังว่าเพราะได้กล่าวล่วงพ้นจากอากาสานายตนาชยานได้โดยประการทั้งมวลก็จึงกล่าววิญญาณ ยตายาจตนาญาณอันมีอลามากาวิญญาณที่สุดบ่ได้ดังนี้แลแม่นว่ากัสสปะก็หวังข่าววิญญาณชา วิญญาณายตนาแลญาณฉะนั้นแลเหมือนดังตถาคตาดูลาภิกขุทั้งหลายเมื่อเราตถาคตา พอกล่าวล่วงวิญญาณญาชยตนาแลโดยประการทั้งมวลแลจึงเข้ามายัง อากิจจญาณยตนะชญาณอันมีอลามากาวาบ่มีวัตถุอันใดเหมือนอยู่ดังนี้แม่นว่ากาสาปะก็วางข้าวอากิจจยายตนะชญาณได้เหมือนกันและกพาตถาคตาแล้วว่าดูลา พี่โกต่างลายเมื่อใดตาถากาตาวังว่าบ่ลวงปนอากิจจยายตนะชยานได้โดยต่างมวลแลก็จริงเขา เนวาเนวาสัญญายาสัญญายตนะชยานแม่นวากาสปะก็วังเขา เนวาเนวาสัญญานาสัญญายตนาได้เหมือนดังตถาคตาแล้วดูลาภิกขุตั้งหลาย เมื่อใดตถาคตาวังว่าเพราะกล่าววังโปเนยะเนวสัญญานาสัญญายตนาใดโดยประการตั้งมวลก็จึงเข้าสัญญา เวตายิตานิโรธาสมาบัติและดับเสียได้แล้วยังสัญญาและเวทนาอยู่แม้นว่ากาสปะก็หวังว่าเข้าสัญญายตนานิโรธาสมาบัติสนานเหมือนดังพระตถาคตะแล้ว สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าการว่าสำแดงการที่มหากัสสปะเถรเจ้าเป็นผู้มีสา มาโตเข้าสยานสมาบัติได้สี่ประการกับตาเต้ากับพระพุทธเจ้าดังสำแดงมาแล้วก็จึงได้สำแดงอย่างพระธรรมเทศนายกย่ออย่างมหากัสสปะ เถรเจ้าว่าเป็นผู้สามาสามโคแล ถึงอภิญญาญาณตั้งสี่ใดเต้าเดียวกับพระพุทธเจ้าต่อไปไปนาดังบาลีว่าอาหี ว่าอาหังภิกขเวยาวะเตวะอากาอากาสา มีอาเนกาวิหิจิตังอิสีอิสีวิทางปัจจุโพ ปานุโพมีดังนี้วาดุลาภิกขุตั้งหลายเมื่อใดพระตถาคตาวังว่าเราจักสำแดงอย่างอิ ทธิฤทธิ์แลหลายประการคือว่าคนเดียวกระทำเป็นหลายคนบ่ได้และหลายคน เป็นคนเดียวก็ได้และกระทำปรากฏก็ได้และกระทำมือหายไปก็ได้ยกขึ้นมา พอดขึ้นมาดำขึ้นมาในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้และตั้นเตียว อยู่บนผิวน้ำเหมือนเตียวอยู่บนแผ่นดินก็ได้พอเหินไป บนอากาศเหมือนนกก็ได้แลกู รูปบ่ยังองค์พระอาทิตย์พระจันทร์และมีอิทธิฤทธิ์อานุภาพมากนักโดยยา โดยฝ่ามือก็ได้ใจอำนาจต่างกายตราบต่อเต่าถึงพรหมโลกก็ได้ดังนี้แลแม่นว่าพระกัสสปะสามแดงอย่างอิทธิฤทธิ์สานั้นแล้วเหมือนดังพระตถาคตาแล้ววดูลาภิกขุตั้งหลายเมื่อใดเราตถาคตา จางฟังอย่างเสียงสองประการคือว่าเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์โลกที่อยู่ไกลอยู่ไกลโดยทิพโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงพ้นเสียอย่างวิสัย มนุษย์โลกต่างหลายก็ได้แม่นว่าพระกัสสปะก็ฟังอย่างเสียงสองประการเหมือนดังพระตถาคตาดูลาภิกขุต่างหลายเมื่อใดตถาคตาเว่า หวังว่าเรา กำหนดรู้ใจแห่งสัตว์ต่างหลายบุคคละอื่นโดยใจคือว่าจิตที่มีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตปราศจากราคะ ก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทหะหรือว่าจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะจิตมีโมหะ ก็รู้ว่าจิตมีโมหะหรือว่าจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะจิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่หรือว่าฟ้าฟุ้งซ่านแล ก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตเป็น มหาลตาก็รู้ว่าจิตเป็นมหาลตา หรือว่าจิตเป็นมหาลกตาก็รู้ว่าจิตเป็นมหาลกตาจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตอื่นบ่ยิ่งกว่าหรือว่าจิตบ่มีจิตอื่นยิ่งไปกว่าก็รู้ ว่าจิตบ่มีจิตอื่นยิ่งไปกว่าจิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิหรือว่าจิตบ่รู้ จิตบ่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตบ่เป็นสมาธิจิตล่วงพ้นก็รู้ว่าจิตล่วงพ้นหรือว่าจิตบ่ล่วงพ้นก็รู้ว่าจิตล่วงพ้นดังนี้แหละ แม่นว่ากัสสปะก็หากกำหนดรู้ใจของสัตว์คืนของบุคคลาอื่นโดยใจของตนเหมือนดังพระตถาคตานี้แลดูลาภิกขุตั้งหลายเมื่อใดเราตถาคตาจักตัวตามละลึกถึง ชาติก่อนอันเป็นมากนาคือละลึกชาติใดหนึ่งแลชาติสองพองแลชาติสามพองแลชาติสี่ชาติห้าพองชาติ10พองชาติสาวพอง30พอง40 50พองร้อยชาติพองแล ปัญจาติพองแสนชาติพองตลาบเถิง สางสางวัตตากะเป็นอันเป็นมากนักพองแลตลาบเถิงเววัตตากะปาเป็นมากนักพองตลาบถึงสังฆวัตตากะพองเป็นอันมากนักดังนี้แลในพระวะปุณอันนอ เรามีชื่อว่าสันนีมีโคสันนีมีผิวพรรณวรรณะสันนี มีอาหารสันนีเสวยสุขเสวยทุกข์สันนีมีอายุเพียงเท่านี้การว่าจุติตายจากภาวะอันนี้แล้วได้ไปเกิดในภาวะปุณแม่นว่าในภาวะนาน เราก็มีจื่อสันนีแม่นว่าในภาวะนี้เราก็มีโคตรสันนีมีผิวพรรณวรรณะดังนี้มีอาหารดังนี้เสวยสุขเสวยทุกข์ดังนี้ มีอายุเพียงเท่านี้การว่าจุติจากภาวะอันนี้ก็ได้มาเกิดในภาวะนี้เราเตรียมยอมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากนัก พร้อมต่างอาการพร้อมต่างอุปเตโดยประการดังกล่าวมานี้แม่นว่ากัสสปะควรระลึกชาติก่อนได้เป็นสนานมากนักเหมือนดังตถาคตะและวดุลาภิกขุตั้งหลาย เมื่อใดเราตถาคตาเราพอเล็งดูหมูสัตว์กำลังจุติกำลังเกิดต่ำจาในพระนิตบ่มีผิวพรรณดีมีผิวพรรณต่ำจาได้ดี ตกและตุงยางโดยทิพจักขุญาณอันบริสุทธิ์ล่วงพ้นแห่งจักขุตาวิสัยมนุษย์ตั้งหลายย่อมรู้แจ้งยังหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมแห่งตนดังนี้ว่า ฝูงสัตว์นี้ได้ประกอบด้วยญาตุจาริตาวจีวจีตุจาริตและมโนตุจาริตกล่าวติเตียนยังพระอริยเจ้าตั้งหลายเป็นมิจฉาทิฏฐิถือเอาการกระทำโดยอำนาจแห่งมิจฉาทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วเขาก็เตรียมยอมเข้าไปสู่อบายทุกติคือวินิปาตนรกส่วนอันว่าสัตว์ผู้ประกอบไปโดย กายาสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตบ่ได้ติเตียนยังพระอริยเจ้าตั้งหลายเป็นสมาธิที่ถือเอาการกระทำโดยอำนาจแห่งสมาธิที่ เมื่อเขาตายไปแล้วก็เตรียมยอมได้ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกดังนี้แลเราตถาคตาเตรียมย่อมหันหมูสัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังเกิดตามจาในพระนิตมีผิวพรรณวรรณดีมีผิวพรรณตามจาได้ดีทุกยากโดย เตปาจักขุญาณอันบริสุทธิ์ล่วงพ้นจากขุตาวิสัยสองคนต่างลายย่อมรู้แจ้งยังหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมแห่งตน โดยประการดังกล่าวมานี้แม่นว่ากัสสปะก็เล็งดูหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติกำลังเกิดตามจาพระนิตมีผิวพรรณดี มีผิวพรรณตามจาได้ดีตกตุกและโดยติปาจักขุญาณอันบริสุทธิ์ล่วงพ้นวิสัยของคนต่างหลาย ก็เตรียมย่อมรู้แจ้งอย่างหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมแห่งตนหากได้กตมาสานันแลได้ เหมือนพระตถาคตานี้แลว่าดูลาภิกขุต่างหลายบ่ด้วยการกระทำหือแจ้งโดยปัญญา อันฉลาดของเราตถาคตาจึงเข้าเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือ ที่ถือที่ชื่อว่าหาอาสวะกิเลสบ่ได้และเพราะอาสวะกิเลสหากเสียงไปแล้ว อยู่ในปัจจุบันนาแม่นว่ามหากัสสปะก็เข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติที่ชื่อว่า หาอาสวะกิเลสบ่ได้เพราะหาเอาอาสวะกิเลสเสียงสูญไปแล้ว ก็ตามหือแจ้งโดยปัญญาอันยิ่งโดยตนอยู่ในปัจจุบันเหมือนดังพระตถาคตา เนื้อความแห่งพระสูตรทวนสี่ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แล เทศนาสามแดงยังกัสสปะสร้างอยู่ตอนทวนสี่ก็บังคมสมเร็จเสด็จ